ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังปลัด ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต สาม เปิดการเรียนการสอน ระดับอนุบาล ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการพงศักดิ์พางาม และรองผู้อำนวยการหทัยภัทร โสภาวนัส การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน โดยคำนึงถึงบริบทของโรงเรียน คือ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยครูมีแผนจัดการเรียนการสอน และสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระที่ทันสมัยและเท่าทันกับสถานการณ์ สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน เช่น สื่อที่ใช้ในห้องเรียน สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดผลประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานตามหลักสูตรสถานศึกษา สี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้และตรงตามหลักสูตรกำหนด ห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการนิเทศติดตามและจัดทำเครื่องมือการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียนและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนเพื่อวิเคราะห์แก้ปัญหาและพัฒนา องค์ประกอบด้านที่สองด้านการบริหารงานจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการประชุม มอบหมายงาน จัดทำคู่มือการบริหารงานด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านบริหารทั่วไป สอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งกิจการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง มีกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และการประเมินผล สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบด้านที่สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน สภาพปัญหาที่สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียน นักเรียน และชุมชน สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อและนวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย และสามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ครูมีการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน องค์ประกอบด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษาได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชน หน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน เช่น กิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญ สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการให้จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ประสานให้ความร่วมมือชุมชน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในเรื่องบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณภาพครูและผู้เรียน พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ที่เกิดจากครูผลิตขึ้นมา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขนาดกลาง ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม จากศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวังปลัด ครูผู้สอนได้รับการนิเทศภายในครบร้อยละหนึ่งร้อยโรงเรียนได้รับการนิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน